เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆเราก็มาดูกันต่อนะคะในแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ใน part ของปัญหาหน้าที่ 110 ของหนังสือฟิสิกส์ ม.4 เล่มที่ 1 ค่ะ ในตอนนี้นะคะเราจะมาดูในข้อที่ 20 กันค่ะ อ่านโจทย์พร้อมพี่ก่อนนะคะ โจทย์เนี่ยบอกว่าโยนวัตถุก้อนหนึ่งค่ะขึ้นไปในแนวดิ่ง โดยวัตถุนะคะเคลื่อนไป ถึงจุดสูงสุดที่ B ค่ะ และถ้าเกิดว่า A และ B นะคะเป็นจุดที่อยู่ในระดับเดียวกันดังรูป A และ C นะคะเป็นจุดที่อยู่ในระดับเดียวกันดังรูปค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปประกอบปัญหาในข้อที่ 20 นะคะ มีจุด A จุด C อยู่ในระดับเดียวกัน B เป็นจุดสูงสุดค่ะ แล้วถามว่า ถ้าไม่คิดแรงต้านอากาศที่จุด A B C นะคะ มีความเร่งเท่ากันหรือไม่อย่างไร ข้อนี้ถ้าหากใครเข้าใจข้อที่ 19 เมื่อกี้เนี่ย ข้อนี้ก็จะแบบง่ายไปเลย โอเคเนาะเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงง่ายนะคะ ก็คือน้องต้องพิจารณาว่าวัตถุนี้เนี่ยเคลื่อนที่เป็นยังไงตามความเป็นจริงถูกไหม น้องก็จะเห็นว่าพอเราขว้างวัตถุขึ้นไปเนี่ย มันก็จะถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่งที่ความเร็วตรงนี้เป็น0แล้วก็ค่อยๆกลับตกลงมาด้วยความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมคะ ถูกไหม ซึ่งบอกอะไรเราได้ล่ะ เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งที่อยู่ ยังไงคะ อยู่บนพื้นโลกถูกไหม ซึ่งน้องก็ต้องรู้เสมอว่าถ้าหากวัตถุนั้นอยู่บนพื้นโลก วัตถุนั้นเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเสมอ จดไปนิดนึงนะคะว่า ถ้าหาก วัตถุ อยู่บนพื้นโลกนะคะ เราห้ามลืมว่าในแนวดิ่ง จะมี ความเร่ง เนื่องจาก แรงโน้มถ่วงของโลกเสมอค่ะ ซึ่งนั่นก็คือค่า g นั่นเอง หรือประมาณเป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ และสิ่งที่เราต้องรู้อีกหนึ่งอย่างคือค่า g จะมีทิศทางยังไงคะ พุ่งเข้าหาพื้นโลกเสมอค่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับในข้อนี้เราตอบได้แล้วนั่นเองถูกไหมคะ เพราะว่าเรารู้ว่ายังไงยังไงก็ต้องมีค่า g ที่พุ่งเข้าหาพื้นโลกเสมอ ซึ่งค่า g นี้ถือเป็นความเร่งถูกไหมคะ ความเร่งของการเคลื่อนที่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่คิดแรงต้านอากาศเนาะ การที่เราไม่คิดแรงต้านอากาศเนี่ย หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าทำไมโจทย์ต้องบอกคำนี้มา เพราะว่าถ้าหากเราคิดแรงต้านอากาศนะคะ มันก็ต้องมีแรงที่ส่งผลให้เกิดความเร่งเพิ่มเติมอีกเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนค่ะ แรงต้านอากาศแต่ละจุดเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันขึ้นกับความหนาแน่นของอากาศอยู่แล้ว ถูกไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะ แรงต้านอากาศแต่ละจุดเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันขึ้นกับความหนาแน่นของอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร่งก็อาจจะไม่เท่ากัน แต่ในที่นี้โจทย์ได้บอกมาแล้วว่าไม่พิจารณาแรงต้านอากาศ เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณาแค่อะไรคะ ความเร่งโน้มถ่วงอย่างของโลกเพียงอย่างเดียว ซึ่งที่จุด A B จุด C ต้องเป็นยังไงเอ่ย ต้องเท่ากันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าถามถึงหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถามว่ามันเท่ากันซะทีเดียวเลยไหมนะคะ พี่ขอบอกไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะว่า ถ้าหากว่าจุด A กับจุด B นะคะ ที่ระดับความสูงต่างๆเนี่ย อยู่ต่างกันมากๆเนี่ย ความเร่งเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันได้ ถ้าหากเราพิจารณาแบบละเอียดเลย เพราะว่าอะไรนะคะ น้องลองนึกถึงเวลาที่เหมือนกับมีจรวดออกนอกพื้นออกนอกโลกเนี่ย ก็คือแน่นอนค่ะ ที่พื้นโลกเนี่ย ความเร่งค่า G เนี่ยมันต้องแบบมากที่สุดมากกว่าจุดอื่นๆ ถูกไหมคะ แต่พอเราออกนอกพื้นโลกไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นยังไงคะ เราจะค้นพบว่าแรงดึงดูดมันเป็นยังไงเอ่ย ค่อยๆลดลงถูกไหม ยิ่งถ้าหากหลุดนอกโลกไปแล้วเนี่ย ออกนอกแรงโน้มถ่วง ออกนอกโลกที่เหมือนกับแรงโน้มถ่วงไม่สามารถกระทำกับจรวดนั้นได้ ค่า G ก็จะน้อยมากๆ จนแทบจะเป็นศูนย์เลยนั่นเอง เห็นไหม แต่ว่าด้วยความที่ A กับ B แล้วก็ C ตรงนี้เนี่ย เราจะมองว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ยังคงอยู่บนพื้นโลกเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงมองว่าค่า G ยังคงเท่ากันนั่นเองนะคะ ซึ่งเท่ากันยังไงล่ะ เท่ากันทั้งขนาดและทิศทางเลยนั่นเองค่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบได้แล้วนะคะว่า ที่จุด A B และ C มีความเร่งเท่ากันค่ะ ทั้งขนาดและทิศทางเลยนะคะ เพราะว่าวัตถุนะคะเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ จุดนี้ผ่านนะคะ โอเค งั้นเรามาสรุปข้อนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าถ้าหากโยนวัตถุก้อนหนึ่งนะคะ ขึ้นไปในแนวดิ่ง โดยวัตถุนะคะ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดที่ B แล้วก็ถ้าหากว่า A และ C ค่ะ เป็นจุดที่อยู่ในระดับเดียวกันดังรูปนี้นะคะ A กับ C อยู่จุดเดียวกัน B เป็นจุดสูงสุดของวัตถุที่เคลื่อนที่ไปได้ โจทย์ถามว่าถ้าหากไม่มีการคิดแรงต้านอากาศที่จุด A B C มีความเร่งเท่ากันหรือไม่อย่างไร หลักการคือน้องก็ต้องพิจารณาว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไง น้องจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้ในความเป็นจริงเนี่ย จะอยู่บนพื้นผิวโลกใช่ไหมคะ น้องก็ต้องรู้ต่อไปค่ะว่าถ้าหากวัตถุนั้นนะคะ อยู่บนพื้นผิวโลก น้องก็ต้องรู้ว่าในแนวดิ่งเนี่ย จะมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเสมอ นั่นก็คือค่า G ค่ะ ซึ่งเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นค่าประมาณนะคะ โดยค่า G ตรงนี้จะมีทิศทางที่พุ่งเข้าหาพื้นโลกเสมอ ไม่ว่าวัตถุจะอยู่จุดไหน ค่า G จะเท่านี้ แล้วก็พุ่งเข้าหาพื้นโลกเสมอนั่นเองค่ะ ก็ตามตรงนี้เลยนะคะ และด้วยความที่ข้อนี้ไม่คิดแรงต้านอากาศ แสดงว่า ความเร่งหรือแรงที่กระทำกับวัตถุแต่ละจุดต้องเป็นยังไงเอ่ย ต้องเท่ากัน มันก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ถูกไหม แต่ถ้าหากเราพิจารณาแรงต้านอากาศเมื่อไหร่ สิ่งที่จะตามมานะคะ ก็คือมันจะมีความเร่งที่มีผลมาจากแรงต้านอากาศนั่นเอง แต่ด้วยความที่ข้อนี้ไม่คิดเนาะ ทำให้เราไม่ต้องสนใจ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ ว่าที่จุด A จุด B จุด C นะคะ จะมีความเร่งเท่ากันเสมอค่ะ ซึ่งจะเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง เพราะวัตถุนะคะ เคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ